แล้วก็ทำการถวายต้นเทียนทั้งเก้าวัดนะครับ อ่า
ขอบคุณสุทธิพรสุวรรณชาลีนะครับเสียโปเอ นะก็ทุกท่านครับเสียนัทเยาวราชชมกันต่อครับ ศิษย์หลวงปู่พูล ช้าๆครับ
ครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นหกชั้นบานนะครับ
อ่ะ เวลาดันเวลาคำช้าๆจับข้อมืออย่ารีบครับ เราทราบว่าทุกคนต้องช่วยกันแต่อย่ารีบ
น่าจะเป็นหกชั้นประตูจีนเสียงตบมือดังๆมัดจำไว้เลยครับนะ
ช้าๆครับดีครับเหมือนเดิม นะเอาให้เหมือนเดิมครับไม่ต้องรีบครับ เราไม่เร่งเวลาอยู่แล้ว มาดีครับ ช้าๆครับ ดีครับใหม่ช้าๆอย่า ดาราจับไปเฉยอย่าดัน นี่เด็กยืนไปครับ ยืนไปช้าๆไม่มีอะไรครับใหม่ช้าๆทีละมือ อย่าก้มช้าๆเก่งคอ จับให้ตึงก่อนอย่าเพิ่งปล่อยเด็ก ช้าๆดี มาดี เด็กนั่งมา เด็กนั่ง เด็กนั่งมาเด็กยอด เด็กยอดนั่ง เออช้าๆลูกเด็กมันใหม่ใหม่ตั้งไว้ ไม่มีอะไร
มันคงนึกในใจว่า
มัน
มันเข้าใจว่าคนเชิญสั่งให้เดินไง
มึง เออ
ใช่ไหมมันก็เลยยืนรอไว้
อ่า อ่า แล้วเรียกให้มานั่งมันบอกว่าชิบหายสัตว์อย่างนี้ให้กูนั่งได้ไงวะ
ไม่เป็นไร ช้าๆดีใหม่ ช้าๆอย่าก้มเดี๋ยวจับมา อย่าก้มอย่างเดียว
นี่ผู้ใหญ่ใจดีฟักรางวัลให้แล้วเนี่ยเออ
เออไม่มีอะไรใหม่ดีล็อกเรียนเสียบล็อกมาตัวสอง
เออ
นี่ครับ เอาละเว้ย
อ่า
อ่า
เสียเท่บอกเสียเท่มาพาบอกดี
ไม่เยอะ เขาต่อกันนะ
เอารับรางวัลนะเสียเท่ฮะ
คุณอ๋อคุณอ๋อเขาต่อกันนะไอ้เหล่าไม่รู้มันเดินปนเลยรอบทาง